เอาละครับ คืนนี้ใครที่ชอบฟังเรื่องลี้ลับ เรื่องสยองขวัญ มาทางนี้เลยครับ เพราะว่าเรื่องที่ผมจะเล่าเนี่ย เป็นตำนานที่เขาว่ากันว่า เหมาะมากที่จะฟังในคืนที่มันมืดๆ แล้วก็เงียบๆ แบบนี้แหละครับ เรื่องราวทั้งหมดที่กำลังจะเกิดขึ้น มันเริ่มต้นตอนเที่ยงคืนพอดีเลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ถนนเส้นหนึ่งที่มันเปลี่ยวมากๆ เลย ไม่มีบ้านคน ไม่มีแสงไฟจากเมือง คือมันตัดขาดจากโลกภายนอกไปเลย และในคืนนั้นเองครับ ก็มีวัยรุ่นสี่คน ก็นะครับ ตามภาษาวัยรุ่น ขับรถเล่นกันกลางดึก ก็คงอยากจะหาอะไรที่มันตื่นเต้นตื่นเต้นทำกัน เอาละครับ เรามาเริ่มเรื่องกันเลยดีกว่า คืนนั้นบนถนนที่ไม่มีใครผ่านเส้นนั้นนะครับ ต้องบอกเลยว่ามันไม่ใช่แค่ถนนธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันมีเรื่องราวบางอย่างซ่อนอยู่ คือถนนเส้นเนี้ยเขามีชื่อเสียงในทางที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คนแถวนั้นเขารู้กันเลยว่าเฮี้ยนมาก แล้วก็เป็นที่ที่เกิดอุบัติเหตุหนักๆ บ่อยครั้งด้วย แถมยังอยู่ไกลจากบ้านคนอีกต่างหาก เพราะงี้แหละครับ คนเดินทางส่วนใหญ่เลยไม่อยากจะผ่านทางนี้กันเลย โดยเฉพาะถ้ามืดแล้ว แล้วในตอนนั้นเองครับ ท่ามกลางความมืดมิด และความเงียบที่มันวังเวงมากๆ จู่ๆ ก็มีร่างๆ หนึ่งเป็นผู้หญิงในชุดสีขาวโผล่ออกมาจากเงามืดข้างทาง พอไฟหน้ารถสาดไปกระทบเท่านั้นแหละครับ พวกเขาก็เห็นเธอ ชัดเลย สิ่งที่พวกเขาเห็นก็คือ ผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่คนเดียวเลยนะครับ ใส่ชุดขาวทั้งตัว หน้าตาเธอดูเศร้ามากๆ แล้วเธอก็กำลังยกมือขึ้น เหมือนกับกำลังโบกรถขอความช่วยเหลือ แล้วการเดินทางที่เงียบจนน่าอึดอัด มันก็ได้เริ่มต้นขึ้นครับ พร้อมกับผู้โดยสารคนใหม่คนนี้ คือด้วยความสงสารนะครับ วัยรุ่นกลุ่มนี้ก็เลยตัดสินใจจอดรถรับเธอขึ้นมา พอถามว่าจะไปไหน เธอก็บอกแค่ว่าให้ไปส่งที่บ้านหน่อย อยู่แถวนี้เองไม่ไกล แต่ที่มันเริ่มแปลกๆ และน่าขนลุกก็คือ พอเธอขึ้นมานั่งที่เบาะหลังแล้ว เธอก็ไม่พูดอะไรอีกเลยครับ นั่งเงียบตลอดทางเลย บรรยากาศในรถตอนนั้นมันคงจะอึดอัดน่าดูเลยนะครับ และแล้วรถก็มาจอดที่หน้าบ้านหลังหนึ่งครับ ซึ่งมันเป็นจุดหมายที่ไม่เหมือนกับที่พวกเขาคิดไว้เลยแม้แต่น้อย เธอเปิดประตูลงจากรถไป หันมาขอบคุณเสียงเบาๆ แล้วก็เดินตรงเข้าไปที่บ้านเก่าๆ โทรมๆ หลังนั้น แล้วก็หายเข้าไปเลยครับ ทิ้งให้วัยรุ่นสี่คนมองหน้ากันแบบ รู้สึกแปลกๆ ไม่สบายใจยังไงก็ไม่รู้ ความรู้สึกคาใจมันคงเยอะมากครับ วันรุ่งขึ้นพวกเขาก็เลยตัดสินใจขับรถกลับไปดูที่บ้านหลังนั้นอีกที แต่ภาพที่เห็นนี่สิครับ มันคนละเรื่องกับเมื่อคืนเลย คือเมื่อคืนมันเป็นบ้านเก่าที่ดูน่ากลัวก็จริง แต่ก็ยังดูเหมือนมีคนอาศัยอยู่ใช่ไหมครับ แต่ตอนเช้าที่เห็นเนี่ย มันคือซากบ้านร้างชัดๆ แบบที่ไม่มีคนอยู่มาเป็นปีๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทีนี้ก็อยากรู้ความจริงกันแล้วล่ะสิครับ พวกเขาก็เลยลองไปถามไถ่คนแถวๆนั้นดู และนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของความจริงที่มันน่ากลัวยิ่งกว่าที่เจอเมื่อคืนซะอีก เรื่องมันก็เลยเป็นแบบนี้ครับ ในมุมของวัยรุ่นกลุ่มนี้ เธอคือผู้หญิงคนหนึ่งที่ต้องการความช่วยเหลือกลางดึก แต่ในมุมของชาวบ้านที่อยู่ที่นี่มานาน เธอคือเหยื่ออุบัติเหตุรถชนครับ ที่เสียชีวิตคาที่บนถนนเส้นนี้เมื่อหลายปีที่แล้ว และสิ่งที่ชาวบ้านยืนยันจนทำให้พวกเขาแทบช็อกก็คือ อ๋อ ผู้หญิงคนนั้นน่ะเหรอ เขาเป็นผี เป็นวิญญาณที่ยังไม่ไปไหน ยังวนเวียนขอความช่วยเหลือจากคนที่ขับรถผ่านไปผ่านมาอยู่เรื่อยๆ นั่นแหละ เรื่องของวัยรุ่นสี่คนอาจจะจบลงแค่นั้นนะครับ แต่เรื่องเล่าของเธอน่ะสิครับ มันไม่จบ มันกลายเป็นตำนานที่คนแถวนั้นเล่าต่อๆกันมาจนถึงทุกวันนี้ ปรากฏการณ์แบบนี้เนี่ยเขามีชื่อเรียกนะคะว่า วิญญาณผูกพัน ก็คือดวงวิญญาณที่ไม่ยอมไปไหน ยังติดอยู่กับที่ที่ตัวเองเสียชีวิต แล้วก็ต้องทำเรื่องเดิมๆซ้ำไปซ้ำมา เหมือนกับตอนช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตไม่มีผิด ก็เพราะแบบนี้แหละครับ ถนนเส้นนั้นเลยกลายเป็นที่ที่ใครๆก็กลัว ไม่มีใครอยากผ่านตอนกลางคืน แล้วเรื่องของเธอก็กลายเป็นเหมือนเรื่องเล่าเตือนสติไปเลยว่า อย่าเดินทางผ่านที่นี่ตอนดึกๆ แต่คำถามที่มันยังคงวนเวียนอยู่ในหัวก็คือ แล้วคืนนี้ล่ะครับ คืนนี้จะยังมีใครใจดีจอดรถรับเธออีกไหม